เอาเป็นว่าอันนี้เป็นไฮไลท์แล้วกันเป็นไฮไลท์ที่ที่เรามาเลย
เออ ใช่เป็นไฮไลท์
ระวัง tag ผิดนะครับ มัน Lake อะไรนะ
Lake เทปาโก
Lake เทปาโก
นั่งไม่ถึงสิบวิได้มันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้ว ไอ้กล้องทแวงตก
จริงๆก็เป็นลมแดดง่ายๆเลยนะ ใช่ไหม
ไม่อยากเดินแล้ว สวัสดี day สามค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ Lake Tekapo เป็นวันที่สอง
อืม
ของ Lake Tekapo แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปเที่ยวกันที่ Aoraki Mount Cook นะคะ
ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นภูเป็นเทือกเขาที่เป็นกิมมิคของทางเกาะใต้เลย
เอาเป็นว่าอันนี้เป็นไฮไลท์แล้วกันเป็นไฮไลท์ที่ที่เรามาเลย
เออ ใช่เป็นไฮไลท์
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเดินเข้าไปใน track ที่ชื่อว่า Hooker Valley นะคะ เป็น track ที่ดังที่สุดของนิวซีแลนด์เกาะใต้เลย ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณสามชั่วโมงนะ แต่ว่าเขาบอกว่าทางมันจะเพลินมากแปลว่ามันก็ถ้าใครจะไปเหมือนเราอะเดี๋ยวลองดูว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ แต่แบบว่าจากที่แบมลองดูรีวิวมาก็คือเขาบอกว่ากดชัตเตอร์เพลินมาก เพราะฉะนั้นไอ้สายแบบถ่ายรูปอย่างพวกเราก็คือ คิดว่าน่าจะมากกว่าสามชั่วโมง แล้วก็ให้ทุกคนเผื่อเวลา ถ้าจะมา Aoraki ก็คือเผื่อเวลาแบบวันหนึ่งไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะวันหนึ่งเช็คสภาพอากาศให้ดี เพราะว่าตรงนั้นมันจะใกล้กับ glacier มากเหมือนกัน
อืม
ก็ถ้ามาในช่วงที่แบบจริงๆมาทุกช่วงเนี่ยขนาดตอนเนี้ยเป็นใกล้ๆ summer อะยังหนาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเช็คสภาพอากาศให้ดีแล้วก็เตรียมตัวไปให้พร้อม ตอนนี้ก็มานั่งทานข้าวอยู่
ใช่
วิวสวยมาก
วิวสวยมาก อันนี้คือมากินข้าวแล้วก็วิว วิวคืออร่อยแล้วอิ่มแล้ว
ไปเจอกันที่เมาส์ของไป
มาแล้วครับมาแล้ว นี่เป็นยังไงบ้างครับ พร้อมจะไปกันหรือยัง
ไป
ไป
เราเหลือมาชั่วโมง
<laughs> เราเหลือมาชั่วโมงนึงแต่ไม่เป็นไรเราวันนี้เรามี Mount Cook ทั้งวัน เรายกให้ Mount Cook ทั้งวันแล้วก็ Lake Tekapo
ทั้งคืน
ใช่ good trip นะครับ ถ้ามา Lake Tekapo แล้วจะ tag ใน Story ไอ จี หรือ tag ใน ไอ จี ระวัง tag ผิดนะครับ มันมีมันมี Lake
มันมีคนวางกับดักไว้
Lake อะไรนะ
Lake เทปาโก
Lake เทปาโก
แล้วใครติดกับดักอีนี่
<laughs> นี่ก็ไม่ได้ดู นี่ก็เอาลงต่อเลย ก็คือตอนนี้อยู่ Lake Lake อะไรนะ
เทปาโก
Lake เทปาโกไม่ได้อยู่ Lake Tekapo นะครับ ทุกคนตอนนี้ <laughs> ก็คิดว่าอ๋อ Lake อะไรสักอย่างตัวทีแต่เทเทอะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนเนี้ย
เออ
Lake เทปาโคไปแล้ว
ไปเร็ว
<laughs> เอาไป นี่แล้วเราก็มาถึงแล้ว เรามาที่ Hooker Valley นะ ก็สวยมากทุกคน อันนี้ก็คือจอดรถไกลมาก เพราะว่าทุกคนก็ขึ้นมา แล้วก็ต้องเดินไป ก็เดี๋ยวดูกันว่า ตอนเดินจะเป็นยังไง
เริ่ม track แล้ว
เริ่มแล้ว รอดูเลย
ห้ากิโลเมตร
ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงตอนออกมา
<laughs>
แต่คิดว่าก็น่าจะยังโอเคอยู่นะ
อืมเพราะว่า
ห้ากิโลเอง
เขาบอกว่ามันจะเป็นทางเดินง่ายๆแบบ ไม่มีสูงชันเนินใด
อืม ก็รอดู
ๆ ใช่
ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ แค่นี้ก็สวยแล้วทุกคน
ดูวิวข้างหลัง สวยมาก
เอามาไงนี่
คือทางมันก็เดินง่ายนะ
อืม
ก็จะเป็นฝุ่นๆนิดหน่อย แต่ก็เขาก็ทำทางไว้เดินทำทางดีแหละ
เดีย
คนก็เดินเยอะ ช่วงประมาณ
นี่แหละ
ช่วงประมาณนี้เนาะ ประมาณเที่ยง
ใช่ เกือบเกือบเที่ยงจริงๆแบบ มีล็อตหนึ่งเขาไปตอนก่อนหน้าเราแบบกลุ่มใหญ่อยู่
คือวันนี้อากาศมันไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ฟ้ามันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เปิดมาก
เปิดมาก
อืม
เราว่ากำลังดีนะแบบเนี้ยดีกว่าแบบว่า ดีกว่าแบบว่าฟ้ามันแบบแดดจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นน่าจะทำให้เรา hydrate แล้วก็แบบเหนื่อย อยากหยุดเดินได้ง่ายกว่า
ดีไฮเดรต
dehydrate เออ
ใช่ ไป
ไปขออนุญาต
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นระยะระยะ
ไปเดินก่อน
จุดแยกแรกของเรา มี Mueller Lake Outlook ไปดูก่อนก็ได้ เพราะว่ามันอยู่แค่นี้เอง แล้วก็มี Hooker Valley โอ้
ว้าว
วิวดีมาก เดินมาได้สองโลแล้ว
เริ่มเย็นขึ้นนะ มันเหนื่อย <laughs> ก็นั่งพักแบบนึงแป๊บเดียวเอง
เออเป็นไง เหนื่อยซะแล้ว
ไม่จริงๆนั่งชมวิวเนี่ย เฉย
เหรอ เสียงอ่ะ เสียงเป็นไง
ๆเสียงอะไร
เสียงหายใจ
ไม่มี
อย่างเงี้ย
<laughs> โอเค ไปต่อทุกคน นั่งไม่ถึงสิบวิได้มันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้ว
เออ ใช่เปล่า
ใช่
ไม่เอาอะไรแล้ว ทิ้ง ทิ้งรถไว้ตรงนี้ <laughs> นี่คือ น่าจะเป็นจุด stop จุดแรกปะ หรือจุดที่สอง
ไม่แน่ใจค่ะ สะพานที่สอง
สะพานที่สองแล้ว
เฮ้ย
เหนื่อยไหม
ถ้าถ้าจำไม่ผิดอะสะพานที่สองเราเลยไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเขามีห้องน้ำให้
อ่าไหนสะพานไหนสะพานไหนสะพานสะพานอยู่ไหน ไหนสะพาน
นี่
นี่สะพานเฮ้ สองกิโลละสองกิโลครึ่ง ไปต่อ น้ำที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือน้ำที่เป็นน้ำแข็ง ก็คือน้ำจากน้ำแข็งที่มันละลายไปแล้วอ่ะ แล้วก็มันไหลลงมาเนาะ แล้วก็เกิดเป็นพวกเลคต่างๆ อืมแต่ว่าน้ำมันสีมันไม่ค่อยใสนะ สีมันเป็นสีแบบ น่าจะเป็นน้ำปูนนะ โอ้ยโอ้ย ไป Mount Cook Mount Cook สวยมาก
โคตรสวยเลย
อืม ไป ก็ถึงเวลาพักกินอาหารแล้ว นี่อาหารของเรา พกมาด้วยนะ ถ้าจะมาเดินไฮกิ้ง
นี่คือ Hooker Valley แล้วทุกคน ตรงนี้แหละ ไอ้ทางตรงเนี้ยเขาเรียก Hooker Valley
เออเป็นทางยาวๆ
ใช่
ให้คนเดิน
ใช่เลย
จริงๆเดินพื้นก็ได้นะ
โดยวิวข้างหน้าก็คือ Mount Cook
ใช่ สวยมาก
ไม่เขาบอกว่าตรงนี้ที่เขายกขึ้นมาเพราะว่าหญ้ามันสูง
อ๋อ
They didn't say I should get one yet.
คนเดินเต็มเลย เฮ้ย เรามาถึง
สะพานที่สอง
สะพานสุดท้าย นั่นหมายความว่า
ไปต่อ
เรายังต้องเดินไปต่ออีก ประมาณ ห้าร้อย เมตร มองไป ทางยอดเขาไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า มันจะมีเส้นๆที่บอกว่า เนี่ย ฝั่งด้านซ้ายมือ ตรงตรงไป ใช่ ก็คือ น้ำแข็งมันละลายเรื่อยๆเลยอะหรือมันร้อนเหมือนเรา
แลนด์ ที่เราต้องไปดูไกลมากขึ้นนะเพราะว่า climate change คือเมื่อก่อนมันไม่ได้ ไม่เมื่อก่อนไม่ได้แบบว่าละลายหายหดไปไกลขนาดเนี้ย แต่พอโลกร้อนนะทุกคน
เพราะฉะนั้นทุกคนทำยังไง
เพราะฉะนั้นต้องให้ไอ้กล้องเลิกเล่นเกม
<laughs> สงสัยน้ำลายน้ำแข็งจะละลายต่อไป
มันก็น่ากลัวอยู่ดี ก็ขยกขยกอยู่ดี เฮ้ย ไอ้กล้องถ้าแว่นตก ถ้าแว่นตก
แฟนตกได้กลับบ้านแล้ว อาการเป็นยังไงครับ
ไม่อยากเดินแล้ว
<laughs> คือ มันก็แอบเดินยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นหินอะแต่มันก็ร่วนๆมันก็แบบว่าเดินแล้วมันเหมือนแบบมันดูดแรงเรานิดนึง แต่ก็ แต่ที่ยากสุดคือมันร้อน แล้วก็แดดค่อนข้างแรง ก็เอาน้ำมาเยอะๆ ถ้าแบกได้ก็แบก เพราะว่าสุดท้ายก็กินหมดอยู่ดี แล้วก็หาอะไรมากันผิวหนังด้วย ตอนนี้รู้สึกแสบมาก ต้องกันไว้เยอะ ก็คือมันร้อนอะ หลักๆเลยคือ จริงๆใส่ขาสั้น เสื้อยืดก็ได้
แต่มันจะแสบนะ
แต่ว่า แต่ว่าจะแสบตัวมาก จริงๆก็แนะนำขายาวอะดีแหละ
ก็ผ้าบางๆ
เออ แต่ว่าผ้าบางๆหน่อยเดินง่าย
โอ้ย five minutes
ๆ จริงหรือเปล่า เธอรู้ได้ไง
ไปไม่ถึงเช้าครึ่งชั่วโมงไง
ฮะ
ก็มีป้ายไงเมื่อกี้
อ้าวเหรอ ทำไมหน้าสดชื่นจังอะเมื่อกี้ยัง ไม่ไหวแล้ว
ก็ไอ้กล้องมันบ่นน่ะ
พอเราเปิดกล้องปุ๊บเราสดชื่นเลย ดีเนาะ เราเปิดกล้องไว้ทิ้งไว้ดีกว่า
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูตอนถึงกันแล้วกันนะ ทุกคนไม่ต้องเดินนะ เราเดินให้แล้ว บอกแค่ว่า มันไม่ค่อยมีที่ร่มอ่ะ พอมันไม่มีที่ร่มแล้ว เหมือน จริงๆก็เป็นลมแดดง่ายๆเลยนะ ใช่ไหม
ไม่
<laughs> ไม่ตอบแล้ว <laughs> ตอบช้าด้วย เฮ้ยแต่เหมือนจะถึงแล้วนะข้างหน้านี่แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
มัน
มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
มัน มันคอแห้งทุกคน
น้ำ
แต่น้ำเอามาแค่นี้
มันต้องเยอะเธอกินหมดแล้วทุกคนถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้ว เดินมาทั้งหมด ห้าจุดสาม กิโล สองชั่วโมง ยี่สิบสามนาทีจริงๆก็
จริงๆเราก็เดินเร็วอยู่นะ
จริงๆก็มาตรฐานนะ
อืม
เราเราก็ถ่ายรูปเยอะนะเราหยุดถ่ายรูปเยอะมาก
อืม พันรูปอะทุกคน
เออไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็นหรือเปล่านะรูปอะเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วอะ มัน คล้ายๆกันนะเดินเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากตอนนี้ร้อนมาก
ร้อนมากแสบแสบตัวมาก
คือ มันเคยมี glacier อยู่แถวๆนี้อะ
ใช่
อืมแต่ว่าตอนนี้มันมันไม่มีแล้วไม่แน่ใจว่าหน้าหนาวจะมีหรือเปล่าแต่ว่าหน้าหนาวน่าจะมายาก
หน้าหนาวอาจ เออหน้าหนาวอาจจะเดินยากกว่าแต่ว่าหน้าหนาวก็อาจจะเห็น
อืม
glacier มันไม่มันไม่ต้องถึงกับหน้า winter อะคือ อย่าอย่าถึง summer แล้วกันอันนั้นน่ะน่าจะได้ช่วงช่วงเอ่อสปริงวะอ่ะช่วง
เออ
ช่วงใกล้ๆจะหมด winter อะถ้ามาน่าจะกำลังดี
แต่สวยอยู่นะ
สวยมาก
คือ ถ้ามาหน้านี้อะหน้าเดียวกับที่เรามาคือหน้าร้อนเนาะ มกรา เอ่อเอาชุดว่ายน้ำมาด้วย
เออ
เพราะว่ามันมันโดดลงไปเล่นได้ข้างล่าง
แต่แต่แต่เขาจะมีป้ายเตือนนะทุกคนคือเขาไม่อนุญาตให้ว่าย เขาให้แบบจุ่ม dip เขาเรียกว่าเป็นการแค่ dip
เออ
ตัวตามริมริมมาได้แต่อย่าว่าย
ใช่
เพราะว่ามันไม่มันเป็นน้ำขุ่นทุกคนมันไม่มีใครรู้ว่าตรงกลางมันคืออะไร
ใช่ เราว่ายไปแล้ว
เอาว่ายพร้อมกัน ต้องมีใครด่าแน่
<laughs> อ่ะ
ๆ
คือวิวมันสวยจริงๆอ่ะรอบๆอ่ะแบบ
ไม่มันไม่มีทางเห็นแบบนี้แบบ ไม่มีทางเห็นแบบนี้อะทุกคน
คือมันคุ้มนะเดินเข้ามา
ถ้าไม่เดินเข้ามา
อืม ไป ทุกคนเขาบอกว่า น้ำแข็งสามารถร่วงลงมาได้ แล้วก็ เอ่อน้ำ น้ำเย็นมาก แล้วก็ห้ามไปอยู่ข้างใต้มันเดี๋ยวมันจะตกลงมาใส่หัวเรา ก็คือ มันอยู่บนนั้นทุกคน
อย่างที่บอกเลยให้อยู่ริม
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเดินเราไปเดินจุ่มน้ำไป
นะนั่นบ้านฉันเองบ้านเอลซ่า
อืม ติดลิขสิทธิ์แล้วนะ
อ้าวเออว่ะร้องไม่จบเพลงซะหน่อย
อ้าวเหรอ ตามมาทุกคนเราจะไปเล่นน้ำจาก
อ่ะ
glacier กัน
เออ เล่นเนี่ยก็คือเอาสองขาจุ่มเนาะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้แต่งตัวมาเล่นน้ำเลยเราไม่รู้ว่ามันเล่นได้
จริงๆมันก็ไม่ได้ควรนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้ให้เล่นแบบเล่นน่ะ เขาให้เราจุ่ม จริงๆ ก็วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ Aoraki Mount Cook แล้วนะคะ ก็ทุกคนไม่ต้องเดินเลย พวกเราเดินให้ทั้งหมด ห้า กิโล
ใช่
ขามานะคะ เดี๋ยวขากลับอีก ห้า กิโล ก็ เตียเต็มเต็มที่ก็ประมาณเกือบหลายชั่วโมงเกือบหกชั่วโมงไปกลับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับ
เพราะว่าตอนนี้น่าจะ น่าจะไหม้แล้ว
ใช่ ตอนนี้ตัวน่าจะเปลี่ยนสีแล้วที่บ้านน่าจะจำไม่ได้ถ้ากลับไป <laughs> ก็เอ่อขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวันนี้นะ คิดว่าวันนี้น่าจะได้ลงของ Aoraki Mount Cook แบบเต็มๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น track ที่เราเดินทั้งหมดนะคะ เออ ก็
สวยมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป <laughs> มีน้องแมลง พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันต่อไปอีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนแล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะคะ กับนิวซีแลนด์ยังไม่จบ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ระวังนะอันนี้ลึกเกินนะ คลื่นใหญ่มาแล้ว ไปดีกว่าไหม
ฮะ
คลื่นมันแรงมากเลยอะ งู หายเหรอ
ไม่คิดดูดิต้องอยู่กับคนแบบนี้ทุกคน อันนี้เล็ก ปุกากินะคะ มาถ่ายซ่อมอีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อวานอะไม่สวย วันนี้ก็ถ่ายซ่อมมันไปเลยได้แล้วรูปที่ถูกใจ ก็
ถูกใจใช่เลย
ถูกใจใช่เลย เออเดี๋ยวเราจะขับกลับเลคเทคาโปแล้วก็ไปหาข้าวกินแล้ว ไป
อันนี้มีชื่อว่า Lake ไหน อันนี้มีชื่อว่า Lake Pukaki Outlook
เออ
เออ
มันจะไม่มีอะไรบอกเท่าไหร่ทุกคนมันต้องขับลงมา
ใช่ก็
ก็ search search search
ดูดูดีๆแล้วกันอย่าขับเร็วมากเพราะว่า
เออ
มันเป็นทางแบบตรงสะพานพอดี
อย่าขับเร็วมากเพราะว่าเมื่อกี้กล้องก็เลยเพราะว่ากล้องขับเร็วไง
ไม่มันมีรถตามหลังมาแล้วเราไม่รู้เราต้องเลี้ยวตรงไหน
กล้องขับรถเร็วทุกคน
ไม่จริง ดูไม่เลี้ยวนะ
ไปแล้วบาย